สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้เรามาอยู่หน้างานโครงการ Relax Home นะครับเฟส2อยู่ข้างโรงเรียนบ้านกล้วยนะครับ วันนี้จะให้ชมนะครับก็ ความคืบครับ ก็ ก่ออิฐผนังในบ้านเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือฉาบนะครับ งานฉาบก็จะเป็น หลังจากนี้ก็จะเป็นงาน รายละเอียดงานเรื่อง <coughs> ความสวยงามไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องงานโครงสร้างก็จบลงไปแล้วเนาะ ทีนี้จะเป็นเรื่อง งานภายใน วันนี้นะครับให้ชมนะครับว่าหน้างานของเรานะครับก็ นอกจากว่าเรื่องการ ซื้อหรือว่าดูแลวัสดุอุปกรณ์แล้วเนี่ย หน้างานค่อนข้างสะอาดนะครับ ก็ไม่มีเศษวัสดุ ให้รกเวลาลูกค้าเดี๋ยววันนี้จะมีนัดลูกค้านะครับเข้ามา ชมบ้านนะครับ ก็อาจจะจองได้ก็คือให้ลูกค้าเห็นหน้างานว่าหน้างานเราสะอาดนะครับ วันนี้เรามารอลูกค้าด้วยนะครับ มีนัดกันประมาณ5 โมงเย็นเนาะ ก็หน้างานของเรานี่นะครับ ให้ดูเพื่อนๆดูนะครับ ทีมงานของเราก็มีการเก็บกวาดเรียบร้อยนะครับ การจับเสียมเทเสาเอ็นทับหลังนะครับ ตรงหน้าต่าง นะครับ นี่ลวดลายของเราหน้าต่างนะครับ ก็ ทำได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเวลาลูกค้าเรามาดูก็จะจินตนาการไปด้วยกันเนาะตอนเสร็จแล้วเป็นอย่างไร ช่วงนี้ก็จะมีกองดินกองทรายอยู่ตรงหน้าบ้านนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า อ๋อ จะมีงานเกี่ยวกับพวกผสมปูนเงี้ยเราก็ต้องเอามาเทนะครับ เทตรงนี้ก่อนเนาะจะเป็นหลังจากนี้พอหมดทรายตรงนี้ก็จะเป็นถนนหน้าโครงการหน้าบ้านของเรานะครับ ก็ อิฐแดงทั้งหลังนะครับ เหมือนเดิมโครงการเรานะครับ อิฐแดงทั้งหลัง ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆเสาเอ็นทับหลังนี่สำคัญนะครับ แล้วก็การก่ออิฐนี่ก็ใส่อย่าลืมใส่หนวดกุ้งอะไรด้วยเนาะ ทีมงานของเราก็โอเคนะครับ ไม่ต้องบอกอะไรเยอะแยะมากมายก็มืออาชีพนะครับ ทำงานเนี้ยบฉาบเรียบ เนาะ ไม่ต้องแบบว่าคอยเฝ้าคอยอะไรเงี้ยก็ โอเคอยู่ครับ ทีนี้ก็เหลือแต่เรื่องของการขาย เฟสนี้มี 3 หลังนะครับทำเลดีนะครับ เดินออกไปประมาณ 3 นาทีถึงเซเว่นแล้วนะครับ ก็ประมาณสัก 30 เมตรเนาะ เดินจากปากซอยไปปากซอยนี้ตรงนี้นะครับ ก็จะถึงเซเว่นเลย แล้วก็เป็น ออกทางได้เลยนะครับ ภายใน 5 นาที ทำเลดีนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ Relax Home เฟส2นะครับ ก็ยังเปิดรับลูกค้าอยู่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ